เป็นจังได เฮ้ยเอานั่นนั่นเห็นบ่ มาแล้วพี่น้องแต้มแรก นะเอา โอ้ยใส่งามๆครับผม อยู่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 เอียนเอียน เอียนเอียนพี่น้องเอียน เดี๋ยวนะ เตะขึ้นมา เตะขึ้นมา โอ้ โอ้เอียนพี่น้องเอียนนี่ โอ้แต้มเอียนมากครับ หายังสิ โอ้ยเหี่ยวบ่มึง รอดมานี่ นี่ ครับสวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเปื่อยบักส้มป่อย Channel ครับ พาพี่พน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผมเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ใส่เบ็ดยำแรงมาแก้มือไม้นี่นะครับ มาเที่ยวก่อนเบ็ดขาดนะครับไม้นี่นะครับเอียนหลายคักนะครับแต่ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่งน้ำนะครับอยู่นี่ ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งผลงานน้ำกันครับ แรกนะครับ เอาใส่ให้เบิ่งอีกหลังหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวจังว่าลุ้นนำกันย่ำยามครับพี่น้อง นะครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง แก้มือเอียนครับไม้นี่นะครับ มาเกี่ยวก้อน เบ็ดขาดนะครับ ไป เดี๋ยวจังมาถารุ่นน้ำกันครับ ครับใส่แล้วพอดีครับมา เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับ ผมว่ามันถือครับพี่น้องหลังนี้ เห็นเบ็ดตีงยุดๆนะครับ เลยลบไปเอากล่องครับพี่น้อง เป็นจังได เฮ้ยเอานั่นนั่นเห็นบ่ มาแล้วพี่น้องแต้มแรก นะเอา โอ้ยใส่งามๆครับผม โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยห่วมจะใส่แล้วพอดีครับพี่น้อง โอ้บ่ผิดหวังครับมึงนี่ เหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง โอ้ผมว่าอยู่ นะครับ ใส่งามๆครับผม นี่นะครับ โอ้ พอได้ต้มป่นนะครับ ใส่งามๆครับผมแต้มแรกมากครับ ใส่แล้วย้ำกลับครับพี่น้อง ครับ สวัสดี อีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับบัดนี้ หลังจากใส่เรียบร้อยเนาะครับเนาะมาใส่ไว้ยามกลางเว้น มายามมาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่า สิมานบ่นะครับ วางยามกลับมันได้ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าบ่ฟ้าวแล้วนะมื้อนี้ เอาเหยื่อยังคือเก่าครับผมหลังนี้ เออ หลังนี้ก็ยังคือเก่า เป็นไงครับหลังนี้ <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่ เห็นบ่ขาวๆนี่ครับ เอา มาแต้มแรกครับผม ยามเบ็ดยามคืน ใส่ปนพี่น้อง นะครับ ใส่ปนใส่ปน อ่ะบวกแต้มมาครับ หลังต่อมาครับ จังได้หลังนี้ ยังคือเก่าครับพี่น้อง เสียบไหม ครับ หล่อนนะหลังนี้ โอ้ยหลังนี้เป็นยังไงครับ เอายังคือเก่าครับพี่น้อง เป็นจังไดหมู่นี้ อืมยังคือเก่า คือเก่าครับ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง แนวใดเนี่ย โอ้ ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง พี่ พี่ เอามาอีกแล้วครับนี่ <laughs> ใส่ปนครับพี่น้องใส่ปน เอาบวกแต้มที่สองมาครับ ปลาคอใส่ปนครับผม ยามเบ็ดยามคืนเนาะแต้มที่สองมาครับ หลังต่อไปครับ ใส่ไปมึงใดล่ะ วันนี้ โอ้จังไดดอ โอ้ยหล่อนครับผม ยังคือเก่า จังไดลังนี่ อืมพี่ ยังคือเก่าครับผม ลังนี่เป็นจังได เออมีแต่กุ้งบ่มาเจาะมัน มิดซีรี <laughs> ลังนี่เด้ จังไดนี่ โอ้หล่อนครับผม หลังต่อไปครับ ใส่ละใส่ไว้หมองใด เบ็ดขึ้นไปยังสั่น ตึงๆครับพี่น้อง มันเป็นตะอยู่เลย ไม่ได้ โอ้ย เป็นยังไงเนาะ โอ้ยบ่น่าสิอยู่ครับพี่น้อง ไม่เข้าหู อยู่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 เอียนเอียน เอียนเอียนพี่น้องเอียน เดี๋ยวนะ เตะขึ้นมา เตะขึ้นมา โอ้ โอ้เอียนพี่น้องเอียนนี่ โอ้แต้มเอียนมากครับ โอ้ว่าแมนบอยู่ โอ้ เอียนใส่งามๆเลยครับพี่น้องพูดนะ เอาแต้มที่สามครับผม เอา โอ้แต้มที่สามเป็นเอียนพี่น้อง ใส่งามๆใส่งามๆเลย นะครับ ไอพี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับเอียน พูดนะเอา เป็นแต้มเอียนครับพี่น้อง บวกแต้มมา หลังต่อไปครับ ถือเอียนพี่น้องหันนี่ หลังนี้เป็นจังได โอ้ แม่งอันนี้บ่กินเหยื่อหลอนเบิด แม่งตับเต่าครับ เหลืออีกสองสามหลังสุดท้ายครับพี่น้องบัดนี้ หลังนี้เป็นจังได โอ้หล่อนครับพี่น้อง <laughs> หลังนี้ หลังต่อไปครับ เป็นจังไดหลังนี้ เอาแล้วพี่น้องพี่ พี่ รุดบ่เนาะบัดนี้ <laughs> คือมิดซีรีส์แท้ เอาถือพี่น้องถือถือ <laughs> โอ้ยปลาใส่ปนอีกแล้วครับพี่น้องเอา แต้มที่แต้มที่สี่ครับผม แต่รวมกับตอนยามกลับเป็นแต้มที่หาเนาะอ่ะครับผม นี่ครับพี่น้อง อ่ะบวกแต้มมากครับ หลังต่อมาครับ โอ้แม่นอีหยังคือห่วงเสียงดังแท้อยู่นี่ หลังนี้เป็นจังใด เบ็ดคือไปคุณเนาะ ใส่เบ็ดครับพี่น้อง อุ้ย แต้มที่หามาครับพี่น้องปลาข่อน้อย <laughs> ผมว่ามันผมเห็นเอียนนะครับฟังหันอยู่ในน้ำเนาะ เอาใส่ปนมาอีกครับ บวกแต้มมาอีกครับพี่น้อง นะครับแต้มที่หาครับผม นะครับเรียบร้อยนะครับ เอ๊ะนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งแต้มทั้งเตียงครับ
มีกบด้วย
เอามีกบด้วยเหรอลูก อ่ะนะครับสรุปแต้มนะครับ ได้ปลาข่อ ใส่งามๆตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาข่อน้อย
มีกบด้วย
ปลาข่อน้อยอีกสี่ตัวครับพี่น้องเอียนตัวหนึ่ง รวมแล้วเป็นหกแต้มนะครับ ถือใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำครับขอบคุณหลายๆครับ มีกบด้วยเลยนะวี มีกบด้วย